ความลับของการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่คุณอาจไม่เคยรู้ นี่นี่นี่เคยผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันไหม และชอบไหมล่ะ พี่กิตก็ชอบนะ แต่รู้หรือเปล่าว่าการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกเราด้วย เอ้ยมันมีด้วยเหรอ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันก็มีแต่ได้กับได้นี่นะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือว่าเป็นเราถูกไหม แต่ว่าข้อดีของการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือเราได้ของชิ้นใหญ่ออกมา โดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่ไปถูกไหมจ่ายเงินก้อนเล็กๆ เราก็ได้ของมาใช้แล้ว แต่มีข้อที่เราอาจจะไม่รู้คือข้อแรกเลย เราจะไม่ได้สะสมคะแนนเลย ถ้าเราผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะกี่เดือนก็ตาม เราไม่ได้สักคะแนนหนึ่งซึ่งตรงเนี้ยหลายๆคนอ่ะเข้าใจผิดคิดว่าเราได้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยแถมได้คะแนนอีกโอ๊ยอะไรมันจะดีขนาดนั้นไม่ได้นะจ๊ะ สอง ในหลายๆร้านเนี่ยการใช้เงินสดเนี่ยเขาให้ส่วนลดหรือว่าของแถมมากกว่าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะหลายๆคนอาจจะเคยเจอแบบนี้เนาะข้อสามเลยคือเราไม่สามารถจ่ายขั้นต่ำได้ผ่อนมาสิบเดือนเดือนละ ห้าพัน ก็ต้องจ่าย ห้าพัน นะไม่สามารถจ่ายแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ สี่ มันทำให้วงเงินสินเชื่อของเราอะลดลงถ้าเกิดว่าเราต้องไปกู้เงินซื้อบ้านหรือว่าทำอย่างอื่นเนี่ยเราจะได้วงเงินที่น้อยลงมามากๆเลยเพราะว่าเขาไปเช็คกับบูโรไงเขาก็เลยรู้ข้อมูลของเราและข้อสุดท้ายข้อห้าอันเนี้ยสำคัญมากเลยนะถ้าเราผิดนัดชำระเนี่ยสมมุติว่าเราผ่อนสิบเดือนใช่ไหมเราจ่ายไปแล้วห้าเดือนเดือนที่หกเราจ่ายไม่ไหวเนี่ยเดือนถัดมาเราจะต้องจ่ายเงินทั้งก้อนและที่สำคัญเลยก็คือเขาจะคิดดอกเบี้ยของเราด้วยไม่ได้คิดตั้งแต่เดือนที่หกนะคิดตั้งแต่เดือนแรกที่เราเริ่มผ่อนเลยเพราะฉะนั้นใครใช้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องระวังให้ดีนะอย่าให้ผิดเงื่อนไขเด็ดขาดใครมีประสบการณ์ด้านการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยังไงเล่าให้พี่กิตฟังบ้างและอย่าลืมติดตามเรื่องเงินง่ายๆกับพี่กิต Fin Fin Talk กดติดตามกันไว้เจอกัน